โอ้โหท่านผู้ชมดูหลุมนี้ โอ้โหวนน้ำด้วยนะใกล้ตลิ่งนะไม่ใช่ได้ไกลเท่าไหร่เลย ดูดูดู อ่าวนน้ำนะ บางทีขึ้นมันจะตื้นแต่ตื้นทำท่าจะตื้นลงไปลึกอีก อ่าต่อมานก ทดสอบระดับทดสอบน้ำนะเรือเบาไม่ได้ลากอะไรมานะทดสอบน้ำดูว่าความแรง เราจะต้องรู้นะว่าน้ำประมาณนี้ประมาณนี้ เรือโยงไม้หลายๆคนคิดถึง ช่วงน้ำแรงก็จะไม่ค่อยได้วิ่งนะคะเพื่อความปลอดภัย โอ้โห ท้ายเรือเขียนว่ารอขยี้ใจ